มันไปเฮ็ดแนวใดจั่งค่อยติดอยู่จั่งซั่น โอ้ย กูละงึด
ติดรั้วแบบนั้นจะออกยังไงล่ะพี่ป๊อบ
เฮ็ดหยังล่ะอยู่ในหั่นน่ะ
ผมไล่จับกบครับ
กบหยังมาอยู่นี่ ประตูมันคือเปิดอยู่เนี่ย มึงคือบ่อ้อมไป
โอ้ย ออกยากเติบอยู่แล้ว คันดากใหญ่ปานไหแดงปานนี้
น่าสงสารจัง
มาคิดยากนำแท้เนาะบาดเนี่ย
ฟ้าวเฮ็ดแน่ครับ ผมปวดขี้แล้วแหม
อดเอาซะก่อนแน่
ตัดประตูเหล็กเลยได้บ่ครับ
ไว้ ตัดประตูเหล็กจั่งใด
เอิ้นคนมาซอยก็ได้
สิบ่ได้โทรเอิ้นกู้ภัยติเนาะบาดเนี่ย
ฟ้าวเอิ้นแน่ สิเอิ้นไผก็เอิ้น มันสิขี้แตกใส่หัวเจ้านั่นแล้วนั่นน่ะ
อ้ายป๊อบ อ้ายป๊อบอยู่บ่ อ้ายป๊อบ อ้ายป๊อบ
หึ มีหยัง
ซอยแน่
สิกูซอย
ครับ
เว้ย เล็บกูสิสักดากมึงแล้ว
หมายถึงซอยเอิ้นอ้ายอาร์ตี้ให้แน่
กะว่าจั่งซั่นแน่ นึกว่าสิให้กูยู้ดากให้ อ้ายอาร์ตี้อยู่ไส ไปซอยบักไทเกอร์แน่
เอิ้นหาผู้นั้นผู้นี้ เบิ่งดูฮูน้อยๆ หนึ่ง เบิ่งแอวเจ้าของบักใหญ่ โอ้ย
แต่กี้ก็ลักออกไปดูอยู่เด้ แต่ตอนนี้ออกบ่ได้
ป๊อบ อ้ายอาร์ตี้อยู่ไส คือบ่มาจักเทื่อ มันถ่าโดนแล้วนี่ เร็วๆ แม่
อ้ายอาร์ตี้ก็ขี้แตกอยู่ในห้องน้ำพุ้นน่ะ ถ่าจักเบิดซะก่อน
เนี่ย โอ้ย เพิ่นนั่นก็